สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมที่รักฉันเลยนะฮะ อยู่ผม Professional Gamer กับเกมที่มีชื่อว่า A T Still Alive นะผม กับคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือวิธีการหาเงินในแบบพื้นฐานสำหรับคนที่มาเล่นใหม่ก็สำหรับมือใหม่นั่นเองนะผม วิธีแรกที่ผมจะแนะนำก็คือวิธีการเติมเงิน ซึ่งเกมทุกเกมก็มีการเติมเงิน ซึ่งเราก็การเติมเงินนี้ก็จะทำให้เรามีเงิน แล้วก็โหดขึ้นกว่าชาวบ้านอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าสำหรับสายฟรีนั้นจะมีวิธีการหาเงินได้อย่างไรนะผม แต่ว่าเราไปดูวิธีเป็นวิธีก่อนละกัน โอเค วิธีแรกคือการเติมเงินให้เรามาที่ร้านค้า จากนั้นไปที่ A สาม จากนั้นไปที่เอ่อไอเทมการเงินนะครับผม ก็เลือกไปที่ Gold นะผม นี่ครับผม เราสามารถใช้เพชร diamond ในการซื้อโกได้ ซึ่งวิธีนี้ก็สำหรับคนที่มีเงินมีทองนะ โอเค ต่อมาวิธีที่สองคือวิธี การเล่น Battle Royale นะผม อ่า เล่น Battle Royale อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้ผม อ่า เมื่อเราเล่นเนี่ย เราก็จะได้ทั้งเงินแล้วก็แต้มด้วย แต้มในการมาซื้อเงินอีกทีหนึ่งโอเค วิธีการซื้อเงินก็ซื้อได้จากการที่เรากดที่ขีดสามขีดแล้วก็ไปที่ร้านค้า แล้วก็ A สาม แล้วก็ไป Battle Royale นะผม ซึ่งการซื้อเนี่ยมันก็จำกัดการซื้อต่อครั้งก็คือ สอง ครั้งต่อวันเท่านั้นเองนี่ครับผมก็ใช้แต้ม หนึ่งพัน แต้มในการซื้อ ซึ่งการซื้อ หนึ่ง ครั้งนี่ก็จะได้โก สองแสนห้าหมื่น โกนะผม ซึ่งซื้อ สอง ครั้งก็ได้มา ห้าแสน โก ถือว่าเยอะไหมก็ค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับคนที่แบบกำลังร้อนๆเนี่ยในการอัพเอ่อ Soul Linker หรือว่าในการอัพอาวุธต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินในการอัพใช่ไหมซึ่งเงินนั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการซื้อของในการทำเอ่อชีวิตประจำวันของตัวละครของเรานั่นเองนะฮะโอเค ส่วนวิธีที่สามก็คือการทำ quest รายวัน หรือว่าการทำ quest พื้นที่ หรือเรียกอีกทีนึงก็คือการทำ quest เขียวนั่นเองนะผม เราจะดูได้จากการที่เราคลิกไปที่ quest เขียว แล้วก็จะหา quest ที่เราจะได้เงินมาเยอะๆนะผม อันนี้คือ หนึ่งแสนนะผม อันแสนแสนสี่นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วผม ซึ่งการทำ quest เนี้ยก็จะทำได้ สิบ ครั้งต่อวัน แล้วก็รีได้หนึ่งครั้งนะผมสำหรับคนที่มีเอ่ออะไรนะ all member ขั้นสี่นะผม โอเค นะครับ เมื่อเราทำ quest สิบ ครั้งในวันแรกจบแล้วนะมันก็จะให้เรารีหนึ่งครั้งนะผม แต่ว่าเราต้องมีตั๋วนะผมผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วกัน โอเค ต่อมาวิธีสุดท้ายก็คือวิธีการฟาร์ม monster นะผม ซึ่งการฟาร์ม monster เนี่ยผมจะแนะนำในการฟาร์ม monster ที่มันแบบเลเวลใกล้เคียงกับเรา เงินที่ได้รับเนี่ยก็อยู่ต่อคืนนะผม ซึ่งตอนที่ผมตื่นมาเนี่ยผมมีเงิน ห้า เอ็ม ตอนนี้ก็ตื่นมาก็มีเงินเจ็ดล้านแปดแล้วก็คือผมฟาร์มได้ สอง เอ็ม การแนะนำที่ผมจะฟาร์มก็คือการให้มันขายของอัตโนมัตินะผม วิธีการตั้งค่าคือไปที่ปุ่มสามขีดแล้วก็การตั้งค่า แล้วก็จากนั้นเลือกที่ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกนะผมนะฮะ แล้วก็ไปที่ขายนะผม ตรงนี้ให้เราตั้งค่าไปที่สมมุติคนที่ไม่อยากได้ไอเทมที่มันมีระดับคุณธรรมดาแล้วก็คุณภาพหรือหรูหราเนี่ยเราก็เลื่อนนะผม ตอนนี้ผมก็ไม่อยากได้พวกล้ำค่าละอ่ะผมก็ตั้งเป็นไอเทมล้ำค่าแล้วก็เลื่อนระดับสูงสุดเป็นหนึ่งร้อยผมอ่าไอ้นี้ก็เลือกเป็นหนึ่งร้อยไปเลยเพราะว่ามันจะขายเองอัตโนมัตินะผม จากนั้นเงินเราก็เด้งมาเรื่อยๆนะผม โอเค แล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับผมสำหรับคนที่แบบอยู่จอแล้วก็เก็บของเนี่ยเราสามารถที่จะไปขายใน เอ็น พี ซี ได้ แต่ว่าเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมสำหรับคนที่เอาเอ่อของไปขายเอง แต่ว่าไม่ใช่ฟังก์ชันอัตโนมัตินะ เอาของไปขายเอง แล้วก็ปิดฟังก์ชันอัตโนมัติไว้ แล้วก็เอาของไปขายเองเนี่ย เราก็จะได้เงินที่เยอะขึ้นกว่าเก่าสำหรับคนที่ขยันละกัน จากนั้นที่ผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งก็คือการที่เราฟาร์ม monster ที่มีจุดกอบบิน มันจะเป็น goblin item เนี่ย มันก็จะได้แบบมีโบนัสพิเศษด้วยนะ ก็มันก็จะสุ่มเกิดตาม map นี่แหละนะ map อย่างนี้ ตอนนี้เนี่ยเนี่ยผมจะพาไปดูนะผม นี่มันจะเป็นกอบบินตัวสีทองทองแบบนี้นะผม นี่ฮะกอบบินทองคำนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะตีให้ดูว่ามันจะได้เงินกี่บาท ซึ่งมันก็จะสุ่มตาม map เนี่ย map ที่อยู่ในดันนะผม อ่า นี่ฮะ พอเราฆ่าตายเนี่ยปุ๊บเงินเห็นไหมตกมาเป็นกองเลย สี่พัน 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 เจ็ดพัน นี่ตัวละเป็นหมื่นเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ อ่า ผมจะแนะนำอย่างนี้นะผม ในดันที่คุณผู้ชมอยู่นั้นก็ไปที่รูปโลกนะผม จากนั้นไปที่ dungeon อุปกรณ์ที่ผมฟาร์มอยู่นะ เพราะว่ามันจะ drop อุปกรณ์ด้วยในการที่จะให้เราขายของนะ ซึ่งมันจะแยกกันอย่างนี้ผม มันจะมีการฟาร์มนอก map กับการฟาร์มภายใน dungeon ซึ่งการฟาร์มนอก map เนี่ย มันก็จะไม่ค่อยได้อะไร แล้วก็จะไม่ค่อยมี goblin item หรือ goblin ตัวสีทองแบบนี้นะผม โอเค นี่คือพื้นฐานในการหาเงิน การหาเงินที่ดีที่สุดสรุปเลยกันก็คือการฟาร์ม monster นะครับผม อ่า แล้วก็ถ้าใครมีเวลาก็ไปทำ quest เขียว แต่ว่า quest เขียวเนี่ยผมแนะนำให้ถ้าคนไม่ร้อนเงินจริงๆนะ ผมว่าแนะนำให้เอา อี พี ที่มันได้มากที่สุดก่อนละกันนะครับผม โอเค สรุปง่ายๆก็คือ การฟาร์ม monster ให้เรามาฟาร์มที่ dungeon อุปกรณ์นะฮะ โอเค นี่คือ dungeon อุปกรณ์ หา monster ที่มันมีระดับใกล้เคียงกับเรา แล้วก็ฆ่ามันตายง่ายที่สุดในการฟาร์มนะครับผม เราได้ทั้งไอเทมแล้วก็ได้ทั้งเงินมาใช้ โอเคครับ สวัสดีผม Professional Gamer ก็คงต้องขอตัวลาก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้ากับผม Professional Gamer ไว้เจอกันแน่นอนครับผม บ๊ายบาย